อะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับวงการไฟแนนซ์แล้วมาทำธุรกิจของตัวเอง
ผมอยากจะประสบความสำเร็จ ความประสบความสำเร็จของผมวัดที่เงินในบัญชีอย่างเดียวสำหรับผมตอนนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าfinancing banker เนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ตัวนี้ได้ เราก็เลยหาโอกาสอยู่นานแหละว่าเอ๊ะทำอะไรดีอะตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไรกันแน่ แล้วก็แบบค้นหามาจนเจอครับ
ตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าทุกคนอะ อยากเห็นเงินในบัญชีเพิ่มหมด
ครับ
แต่ การที่เราจะสามารถแบบนั่งแล้วฝันแล้วคิดแล้วนึกแล้วคิดออกอะว่าอะไรคือตัวตนของเราอะค่ะ กระบวนการตรงนี้มันยากไหมคะกว่าที่จะเจอ
ยากครับ ผมเชื่อว่าทุกคนวันนี้อาจจะไม่เจอด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นเพราะโชคด้วยส่วนหนึ่งครับ แล้วก็เป็นที่ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งก็คือเราค้นตัวเองไปเรื่อยๆค้นตัวเองเนื่องจากว่าเรามี passion อย่างหนึ่งคือเราอยากจะประสบความสำเร็จ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ